Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดไฟ vanguard ภาษาไทยสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่ออกมาในเดือนสิงหาคมนะครับผมปี 2015 นั่นก็คือชุด VGT TD11 นะครับผมชุด TD ของ clan Link Joker นั่นเอง ก็จะเป็น clan น้องใหม่นะครับผมที่ออกมาในภาค 3 นะครับผมออกมาตามๆกับ Genesis เลยนั่นเอง ในภาค 3 เนี่ยก็จะมี clan ออกใหม่ 2 clan ก็คือ clan Genesis ที่ออกไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมี TD เสริมด้วยไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็จะมี clan Link Joker ที่เป็นอีก clan หนึ่งเป็น clan ใหม่ด้วย และเป็น clan ตัวร้าย clan บอสเป็นตัวร้ายเป็นบอสเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าบทบาทของ clan นี้ในภาค 3 นั้นถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ มีทั้ง คนนู้นใช้คนนี้ใช้ตัวนู้นตัวนี้โดน reverse ไปหมดเลย ไปละลานไปลุกลาน clan อื่นเขาหมดเลยเรียกได้ว่าโหดร้ายจริงๆ แต่ว่าเรื่องราวคงจะขอไม่ spoil ไปมากกว่านี้นะครับผมว่า Link Joker ทำอะไรบ้างนะ จะขอไม่พูดเยอะละกันเดี๋ยวดูการ์ตูนไม่สนุกนั่นเองนะครับผมอ่ะถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่า clan นี้มีความสามารถแนวไหนบ้าง มีอะไรอยู่ในกล่องนี้บ้างนั่นเอง คลิปนี้เนี่ยก็คงจะทำแค่ให้ดูก่อนนะครับว่าแกะแล้วเจออะไรบ้าง คลิปหน้านั้นเราค่อยมาวิเคราะห์เรื่องของ skill ในกล่องนี้กันนั่นเองจ้ะ แต่ว่าหลักๆเนี่ย skill ของ clan Link Joker นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวของเรื่องของการล็อกนั่นเอง ถ้าใครอยากจะรู้ว่าการล็อกคืออะไรนะครับผมเกิดอะไรขึ้นบ้างนั้นก็แนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูคลิปสักตอนหนึ่งที่พี่ชินเคยทำไว้แล้ว เคยอธิบายแล้วว่าล็อกคืออะไรนั่นเองจะได้เข้าใจนะ โอเคถ้าพร้อมแล้วมาแกะกันเลยดีกว่านะครับผมยังแกะไม่ได้สิต้องดูในหน้ากล่องก่อนจริงไหมก่อนอื่นเลยก็คือมีพรีเซนเตอร์เป็นใครบ้างพรีเซนเตอร์ก็คือโทชิกิไคนั่นเองหลายๆคนก็จะงงว่าเอ้ยตกลงใครเล่น clan อะไรกันแน่นะครับผมตกลงพี่แกจะเล่นนารุเล่นคังเงโร่หรือว่าจะเล่น Link Joker กันแน่ ก็ขอตอบด้วยว่าพี่แกเล่นทั้ง3 clan นะครับผมในช่วงต้นเรื่องก็จะเล่นนารุคามิไปก่อนนะครับผมคังเงโร่โยนให้คนอื่นเล่นไปก่อนแป๊บนึงจากนั้นช่วงกลางเรื่องนะครับผมหลังจากที่ไคเนี่ยโดน reverse ไปแล้วนะครับผมก็จะมาเล่น Link Joker แล้วก็จะเล่นไปยาวๆเลยจนกว่าจะ ช่วงประมาณตอนสุดท้ายนะผมตอนสุดท้ายของก่อนจะจบภาค 3 ก็จะมาเล่นคางเงโร่ในช่วงสุดท้ายแทนนั่นเอง ก็จะเป็นอะไรเรื่องประมาณนี้นะครับผมไม่พูดมากกว่านี้ละ ก็นี่ก็จะเป็นโทชิกิไคนั่นเอง จากนั้นก็จะมีตัวหน้ากล่องก็จะเป็นตัว Break Ride นะครับผมของ Link Joker นั่นเอง ก็เดี๋ยวค่อยไปดูข้างในกัน ไหนดูซิเป็นอะไรเอ่ย เป็น Trial Deck นะครับผม แน่นอนคือ Trial Deck คือเปิด 1 กล่องเล่นได้ แต่ถามว่าเปิด 1 กล่องปุ๊บเล่นแล้วเก่งเลยไหม ก็ยังอาจจะยังไม่เก่งนะครับผม เปิด 4 กล่องเล่นแล้วเก่งไหม ก็ยังไม่เก่ง เพราะว่ามันไม่มี PG นะครับผม หลายๆคนจะเริ่มถามมาแล้วพี่ชิน เปิดกล่องที่ 4 กล่องคือจบเลยหรือเปล่า ไม่จบหรอกครับผม TD เนี่ยเปิดให้ตายยังไงมันก็ไม่เก่งนะ มันต้องมีของเสริมหลายๆใบจาก BT ด้วยนะครับผม จะมีพวกเกรด3เกรด1เกรด2ต่างๆ เกรด0ด้วย ที่ต้องมาเสริมเพิ่มเติมให้ได้สมบูรณ์มากกว่าเดิมอีกนะครับผม หรืออยากจะเปลี่ยนสายยังไงก็ได้แล้วแต่ เพียงแต่ว่ามันไม่จบแค่ TD แน่นอนนะครับผม ก็แนะนำซื้อสัก 4 กล่อง เพราะว่าเราต้องเอาตัว Break Ride 4ใบ เพราะสำคัญมาก Link Joker เนี่ยมันเน้นการล็อกเป็นหลัก ดังนั้น Break Ride มันล็อกได้ไง ก็เลยต้องแนะนำว่าใส่มานะครับผมหาซื้อมาใส่มา คราวนี้ด้านบนมีอะไรวะด้านบนก็จะเป็นรหัสชุดเช่นเคยนะครับผม VGT TD11 นั่นเอง ตัวกล่องก็จะเป็นแนวสีชมพูสดใสหรือเปล่านะครับผม โอเค ด้านข้างก็จะเป็น unit ใน clan นี้นั่นเองของ clan Link Joker นะครับผม อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนั่นเอง จริงๆ clan Link Joker เนี่ยถือว่ามันเท่นะ พี่ชินคิดว่ามันเป็น unit ที่เท่มากนะครับผม มี unit หลาย ๆ ตัวที่แบบวาดออกมาได้ดีมาก ดูเท่ ดูมีพลังนะครับผมดูน่าเกรงขามจริง ๆ ด้านหลังมีอะไรบ้าง ก็เช่นเคยนะครับผมจะเป็นรายละเอียดต่างๆ ว่ามันคือชื่อชุดอะไรCardfight Vanguard Trial Deck Star Vader Invasion นะครับผมมันก็คือการลุกรานนั่นเอง มันจะเป็นเรื่องของทีมการลุกรานจากต่างดาวนะครับผมหลักๆก็คือเราจะสนใจตรงนี้ว่าในกล่องนี้มี clan อะไรบ้างก็จะมี clan Link Joker 50 ใบนะครับผมพอดีพอดีเลย คือแกะปุ๊บเล่นได้ทันทีนะ ส่วน ด้านล่าง อันนี้นะครับผมก็จะเป็น รายชื่อการ์ดที่มีในชุดนี้นั่นเองว่าให้อะไรมาบ้างนะครับผมแต่ว่าอันนี้ดูแล้วไม่ชัดนะ เดี๋ยวดูตอนที่พี่ชินแกะให้ดูดีกว่า เอาแล้วครับผมเดี๋ยวตรงนี้คงต้องขอหยิบออกไปก่อนเพราะว่าที่จริงแล้วพี่ชินได้ทำการแกะออกมาไว้ก่อนแล้วนะครับผมก็เรียงเกรดไปแล้วด้วยเพราะถ้าเกิดแกะออกมาตรงนี้ตัวเต็มๆเลยเนี่ยมันไม่ได้เรียงเกรดไงเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องนะครับผมโอเค เราจะขอเริ่มที่เกรด0เหมือนเช่นเคยเหมือนทุกทีนะครับผมว่าให้อะไรมาบ้างเกรด0ตัวแรกก็จะเป็นตัวเริ่มที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมตามสไตล์ของ TD นะอยากได้ตัวเริ่มที่มัน ride และถอยเดี๋ยวต้องไปหาในพวก RB พวก BT ธรรมดา TD มันจะไม่ให้นะครับผมก็นี่จะเป็นตัวเริ่มที่ชื่อว่า Star Vader นวดารา Actinium นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยโดนไล่ทับแล้วก็ไม่ถอยด้วยนะจ๊ะดังนั้นก็คือถ้าเกิดใครไม่ได้เปิด BT หรือ BT มันยังไม่มาก็รอไปก่อนนะครับผม จากนั้นก็จะเป็น trigger จ้าก็จะให้ Critical Trigger มานะครับผม 4 แบบเลย 4 ใบนั่นก็คือ Star Vader Meteor Liger นะครับผมให้มา 4 ใบ บอกว่า 4 แบบไม่ได้ เดี๋ยวมันกลายเป็นคี4แบบไม่เหมือนกัน ต้องบอกว่า 4 ใบนะครับผม จากนั้นก็จะเป็น Stand Trigger จ้า นั่นก็คือ Star Vader แห่งคีย์บอร์ด Bismuth นะครับผม ตรงนี้หลายๆคนน่าจะเริ่มสังเกตแล้วว่า เฮ้ย มันมีคำว่า Star Vader เหมือนกัน ถูกต้องนะครับผม เพราะว่า Link Joker เนี่ยก็จะมีทั้งแบบติดชื่อและไม่ติดชื่อ ถ้าเกิดติดชื่อก็จะเป็นติดชื่อ Star Vader นั่นเองนะครับผม มันจะมีในนี้ใน TD นี้ก็จะมีตัวที่ไม่ติดชื่อติดมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น Heal Trigger นะครับผมนั่นก็คือ Star Vader Stellar Garage นะครับผมให้มา 4 ใบเช่นกัน แล้วก็เป็น Draw Trigger นะครับผม หรือก็คือ Star Vader Nebula Captor นั่นเอง ก็จะให้ Trigger มาครบทั้ง 4 ชนิดเช่นเคยนะครับผม Draw Ki Heal Stand นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าโอเคอยู่นะครับผม เพราะว่าปกติแล้วเดี๋ยวนี้TD ก็มักจะให้แนวๆนี้อยู่แล้ว คือให้มาสมดุลนะครับผม ก็จะได้ เล่นได้หลาย ๆ แบบนั่นเอง จากนั้นก็จะเป็นเกรด1จ้าว่าให้อะไรมาบ้างนะครับผม เกรด1แบบแรกเลยนั่นก็คือ ดาบคู่แห่งการเสแสร้ง Binary Star สังเกตคือตัวนี้ไม่ติดชื่อ Star Vader แล้วนะครับผม เพราะมันเป็น Vanilla at 8000 ไงส่วนมากเกรด1ที่มันเป็นตัว at 8000 ไม่มีเอฟเฟกมันจะไม่มีทางที่มันจะติดชื่อได้นะครับผม ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบของเขานั่นเอง ก็ไม่เป็นไร อ่ะ นี่แบบแรกเรียบร้อย ใบถัดมาจ้าก็จะเป็นเกรด1นะครับผม ใบนี้เลย Star Vader กระสุนติดตามเฟอร์เนียมนะครับผม ให้มา 4 ใบจ้า ใบถัดมานะครับผมนั่นก็คือ Star Vader กระสุนมารเนออนนะครับผม หรืออาจจะเอามันเนออนก็ได้แล้วแต่ให้มา4บอย ถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลย Star Vader Aurora Eagle นะครับผมให้มา 2 ใบเหมือนกันเพราะมันเป็นตัว boost หมื่นไง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเกรดหนึ่งที่ให้มาในชุดนี้นั่นเองนะครับผมแต่ละใบที่แบบมีความเท่ค่อนข้างจะสูงมากนะครับถ้าสังเกตดีๆโดยเฉพาะว่าพวกสีแดงสีดำที่แบบเป็นธีมหลักของการ์ดเนี่ยชิ้นส่วนมันดูแล้วมีพลังดูแล้วมีความเป็นตัวร้ายสูงมากนะครับผมแนะนำเลยใครที่อยากเล่น deck ที่เท่นะครับผม deck นี้เป็นอีก deck หนึ่งที่แนะนำต่อด้วยเกรด 2 เลยจ้า เกรด 2 นะครับผมก็จะมีตัวนี้ให้มา 4 ใบเช่นเคยกับ Strike Star Vader Krypton นะครับผม ตัวนี้ติดชื่อ Star Vader นะ ถึงจะมีคำว่า Strike อยู่ข้างหน้าก็เถอะ แต่ว่ามันมีคำว่า Star Vader เหมือนกันก็เลยใช้ได้นะครับผม เป็นตัววานิลาด้วยให้มา4บอย ตามมาด้วยนะครับผม Star Vader Pulsar Bear นั่นเองก็ให้มา4บอย ตามมาด้วยนะครับผมใบนี้เลย Star Vader เงาอันลึกล้ำ Strontium นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว S Special Intercept นั่นเอง ตามมาด้วยนะครับผม Star Vader ไร้เทียมทาน Radon นะครับผม ก็ตาลาดอนนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสงสารนะครับผมเพราะว่าเขาไม่มีกระเทียมให้กินเลยเขาไร้เทียมทานนั่นเองนะครับผมทุยนะครับผมมุกนี้ไม่น่าจะเล่นเลยเนาะมันก็จะมีคนชอบเล่นว่าไปกระบี่ ไม่มีอะไรกิน ไม่มีกระเทียมกิน เพราะอะไรเพราะกระบี่ไร้เทียมทานนะครับผมนานๆทีจะขอปล่อยมุกบ้างละกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้ปล่อยมุกเลย ใบถัดมาจ้า นั่นก็คือ Star Vader Mobius Blade Dragon ก็ให้มา 1 ใบนั่นเองนะครับผม มันก็จะมี 2 ใบเนี่ยที่ไม่ให้มาแค่อย่างละ 1 ใบ ถ้าเกิดอยากจะได้ 4 ก็ต้องเปิด 4 กล่องนะ เพราะว่าตัวนี้มันคือตัวตี12,000ถ้าเกิดติดชื่อ Star Vader นั่นเองครับผมสำคัญมาก โอเค นี่จะเป็นเกรด 2 ทั้งหมดในชุดนี้จ้า ตามมาด้วยเกรด 3 นะครับผม เกรด 3 นี่คือตัว epic ตัว peak เลย อ่ะ ใบแรกเลยนะครับผมกับ Star Vader f r a n c i u m นะครับผม ตัวนี้ให้มา 4 ใบก็จะเป็นตัวตีคว่ำ1บวก 3,000 ธรรมดานั่นเองนะครับผม มีทุก clan เลยจริงๆ เกรด 3 ไปถัดมาจ้า นั่นก็คือ Twilight Baron นะครับผม ตัวนี้ไม่ติดชื่อ Star Vader นะครับ น่าเสียดายจริงๆ เพียงแต่ว่าหน้าตาอย่างเท่อะขอบอกนะครับผมเท่มาก ดูแนวเป็นหุ่นยนต์นะครับผม ดูแนวเป็น robot นะ ชอบจริงๆนะครับผมชอบสไตล์นี้มาก ให้มา 2 ใบ และสุดท้ายก็คือตัวหน้ากล่องนะครับผมหรือคือตัว Break Ride นั่นเองกับ Star Vader Infinite Zero Dragon นะครับผม เป็นตัวที่เก่งมาก break ride ปุ๊บจับล็อกได้ก่อน 2 ใบแน่นอนนะผมเป็นที่ตัดเกมฝั่งตรงข้ามแบบสุดๆจริงๆ ก็เรียกได้ว่าน่ากลัวจริงๆนะครับผม Link Joker เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองให้มันโกงนะ มันน่ากลัวนะ แต่เขาบอกไว้เลยว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ยอมรับว่ามันเก่ง แต่ก็ไม่ถึงขั้นโกงเพราะว่ามันก็จะมีการ์ดหลายๆใบของแต่ละ clan ที่สามารถปลดล็อกได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะ clan Gold Paladin ที่แบบปลดล็อกกันแบบกระจุยกระจายอย่างเงี้ยดังนั้นก็คือ clan Gold Paladin ก็จะเป็น clan ที่เรียกได้ว่าสูสีกับ Link Joker มากๆนั่นเองครับผม หรือบาง clan ก็ไม่ซีเรียสอยากล็อกล็อกไปเลยอย่างเงี้ยเรามีลูกเล่นอื่นๆที่เอามารับมือได้ก็แล้วแต่นะครับผมนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดทุกใบนะครับผมในชุด VGT TD 11 นะครับผมก็จะเป็น TD ของ clan Link Joker นั่นเอง ก็จะเป็นอีก clan หนึ่งที่น่าติดตามสุดๆนะครับผมใครที่อยากจะเล่น clan Link Joker หรือดูการ์ตูนมาและอิน หรือว่าอยากจะได้ deck แนวใหม่นะครับผมที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร deck นี้รับรองครับผมสนุกสนานแน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย Star Vader Link Joker เย่.